ตัวบั๊กเด็กใต้เร็วปั่นเป็นหาย
ลามีน มาดิ มาดิโอ้โหย โอเค รอลามีน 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 เพยรันมาแล้ว ลามีน ลามีน โอเค ตอกหายหมด แล้วปั่นอีกรอบหนึ่งคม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  มาดิพี่ หักข้อ ลามีน มาแล้ว Lamine Yamal Lamine Yamal ลามีน ลามีน กูยอเสาแรกเลย โอ้โห มาดิ นี่ไงลามีนอะโอ้ Lamine มึงดูการหาช่อง มึงดู ลามีน นี่